สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาแกะนะครับ เครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องกดน้ำนะครับ อัตโนมัตินะครับผม ซึ่งตอนนี้มันเสียนะครับผม มันใช้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแบตนะครับ เป็นอาการที่แบบว่าชาร์จแบตถิ่มไว้แล้วมันเหมือนชาร์จแบตบ่เข้านะครับผม มีไฟขึ้นนะครับ เวลาเราชาร์จแบตนะครับ แต่ว่ากดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิมาลองรื้อเบิ่งนะครับ ว่าข้างในมันมีอิหยังแน่นะครับผม อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ที่ผมซื้อมาใส่นะครับ ข้างล่างนี่ก็จะมีน็อตนะครับ อยู่สองตัวนะครับผม เดี๋ยวหมุนน็อตออกมานะครับ แล้วก็เวลาเราขันน็อตออกแล้วสองตัวนะครับ จะมีน็อตยึดตรงนี้ระหว่างฝาครอบสีขาวเนี่ยครับ เนี่ยมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในมันก็จะมีถ่านนะครับผม ถ่านที่เก็บพลังงานไว้นะครับ เอาไว้ใส่กับตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะโยกๆนะครับผม ตัวหัวชาร์จนะครับ มันจะโยกๆแหน่หน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ รู้สึกจะเห็นจุดที่มันเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองชาร์จเบิ่งนะครับ ลองกดลงนะครับ เหมือนจะทำงานแล้วนะครับผม เหมือนกับมีลายวงจรขาดครับตรงนี้ ตรงแถวๆบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวต้องทำการบัดกรีนะครับผม บัดกรีลายวงจรที่มันขาดไปนะครับผม แวบ อ๋อ นี่ลองกดเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม ทำงานแล้วครับ ทำงานแล้ว เดี๋ยวรอหัวแรงนะครับ รอความร้อนจากหัวแรงก่อนนะครับผม หัวแรงเราเริ่มร้อนแล้วนะครับผม เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองบัดกรีนะครับผม บัดกรีจุดที่มันขาดไปนะครับผม นี่แหละครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองบัดกรีฝั่งนี้ เพื่อให้มันแน่น เสริมความแน่นหนานะครับผม อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ เฮาบัดกรีจุดที่มันขาดไปนะครับผม จุดนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาประกอบคืนนะครับผม เอาฝาครอบใส่นะครับผม ง่ายเลยนะครับผม สามารถซ่อมเองได้นะครับผม ด้วยตัวเองนะครับ บ่ต้องไปซื้อใหม่นะครับผม อันนี้ราคาประมาณ 100 นะครับผม ตัวละ 100 นะครับผม บ่ต้องเสียเงินเพิ่มอีก 100 นะครับผม หมุนน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับผม เรียบร้อยครับ ลองเบิ่งนะครับ ประกอบแล้วลองเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแบตนะครับ เสียบชาร์จแบต เข้านะครับ กดทำงานนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองของจริงเลยนะครับ นี่ตัวนี้ เป็นตัว ดูดนะครับผมเดี๋ยวเอาสายใส่นะครับ แต่ก่อนมันจะมี ไอเป็นก๊อกนะครับก๊อกสเตนเลสที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับมันใช้งานได้บ่ค่อยสะดวกเท่าใดนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยน เป็นสายแบบนี้แทนนะครับผม เพราะว่าซื้อมาตัวแรกมันพังไปนะครับ ตัวปั๊มน้ำมันพังไปนะครับเหลือสายยางมันยังใส่อยู่นะครับผมก็เลยเอาสายยางนะครับมาเสียบใส่ตรงนี้แทนนะครับผม เดี๋ยวมาลองใส่งานเบิ่งนะครับผม ปั๊บ โอ้เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับสำหรับการ ซ่อมแซมนะครับเครื่อง ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับเป็นงานซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถเฮ็ดเองด้วยตัวเองนะครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำเลยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ